ไหนกันจ้า อยู่ที่ไหนกันจ้า อยู่ไหนเอ่ยอ่ะอยู่ไหนเอ่ย บุ๊กป้าสุรินทร์การบอกแล้วบอกวินแต่ ตา ไอซี ตินรู้กันเธอบอกวิน ตา จ้า ไม่ทำไมแม่ตัวแบบนี้ แม่ควรทำอย่างนี้ทำไม รักหนูนะ ลูกนกป้าสุรินเลย ดูกันแถวบอก ทุกคนค่ะ เราก็แค่แบบกดตรงนี้นะสีเขียว อ่ะมาก่อนมีสีเขียวตรงนี้ พอเรากดเลื่อนมา มันจะพบกับกล้องเนาะกล้องกล้องกล้อง เราก็มากดได้ที่รูปกล้องเลย ดูนี่นะพอเรากดบ้านอ่ะมันจะมีบ้านหลังใหม่ มีแบบพวกใหม่ๆมา แล้วมันจะมีรถ เนี่ยมันจะมีรถเข้ามา แต่เรามาเล่นด่านอีกด่านไม่ใช่ของบุ๊คฮาเว่นนะ ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วย เพราะว่าเห็นมันแบบมันเหมือนกันไปเนาะ แล้วเราก็มีห้อง เดี๋ยวเราจะทำห้องข้างล่างให้เป็นแบบ ห้อง ห้องแบบสิ่งของอะไรอย่างเงี้ย แรกเข้าบ้าน พอเข้าบ้านเสร็จเห็นตรงนี้ กดไปมันก็ขึ้นแบบนี้ แล้วมันจะมีลิฟต์นี่นะ พอพอมีลิฟต์เราสามารถกดอันนี้ได้นะ ถ้าเราอยากกดอ่ะ เวลากดมันก็กลับเป็นแบบนี้สวยดีแต่เราชอบแบบนี้ นี่นะทุกคนดู ดูนี่นะ สามารถลงอันนี้ก็คือห้องแบบ แต่เราก็ทำให้มันเป็นแบบห้องแบบ It is a Moro นะ แล้วก็ทำห้องแบบ สบู่เบลล่านะคะ มาอยู่กัน นี่มีแบบ ใหม่ๆเข้ามาแบบเยอะแบบเยอะๆ
ไป ไปเลยมึงอ่ะ อย่ามานอนหน้าบ้านอีเหี้ย แม้แต่กูมึงยังเห่า มึงก็ไม่ต้องกิน เหี้ยนี่ โย มันรีบไปเก็บมันดิ
โอ้ย
เก็บมันดิ
อันนี้ก็เป็นขั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงมาป้าสุรินเลย
นี่เกงใครเกงใคร
โอ้โหรีบเก็บ
เกงพี่เติ้ลป่ะ
เอามา เอามา
ไอ้เหี้ยสามลุมหนึ่งเลยจะตบตูดหน้าดู
อะ อืม
แมว
เรื่องบ้าป้าสวยดี
นี่นี่ของแม่ เกงในเอาไปด้วยของพี่เติ้ลด้วย
อืม เฮ้ย พูดมาก
เออเนี่ยหมดเลย
โอ้เขาอายเออนี่
นี่ด้วย
ไม่เดี๋ยว พอขึ้นมานะคะ Eat eat no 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 eat teacher teacher ตุงดิกตุงดิกตุงตุงเต มันจะมีรถเข้ามาใหม่นะคะนี่ มันมีแบบพวก รถอิทอิทเจอร์สโรน
อืม
ปีนี้แย่ไปไม่ได้ไปไม่ไหว
อืม
โอ้เราแก่ตาหูเราก็ไม่เห็น อืมไปไหนทำกับข้าวแล้ว
บ้านก็ทำแล้ว
ทำทำไปไม่รู้จะทำอะไร
แกอยู่
ขอปิด
ใช่
นี่
คลิปแบบนี้นะคะ
ใจเขาแก่
อืม
ใจเขาแก่